ตอนที่65สงครามกลางเมืองกำราบหยงอันไทซื่อ กระโดดเข้าสู่สมรภูมิรบ เฝิงซินกับมูฉิงที่อยู่ด้านหลังพากันตกใจองค์ชายว่าและก็พุ่งออกไปประกบซ้ายขวาเพื่อคุ้มกันเขาทันที แต่ผู้คนบนถนนเซินอู่ทั้งสายมองเห็นเด็กหนุ่มชุดขาวปรากฏตัวขึ้นณใจกลางถนนสายหลักกันอย่างเต็มตาไปแล้วเรียบร้อยผู้คนที่เดินขบวนกันอยู่แตกแถวไม่เป็นระเบียบไปพักหนึ่งก่อนจะตั้งแถวใหม่คนนับพันแห่กันมารุมล้อมสี่เหลี่ยมแน่นขนาด ใครคนหนึ่งกล่าวขึ้นมาเป็นคนแรกอย่างไม่แน่ใจว่าใครคือท่านคือองค์ไทจือหรือคนที่สองกล่าวอย่างลังเลไม่ใช่บอกว่าองค์ไทจือบรรลุขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทพไม่ใช่มนุษย์เดินดินไปแล้วหรอกหรือแล้วจะมาปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไรกันคนที่สามกล่าวเสียงดังว่า เขานั่นแหละพิธีบวงสรวงวันช่างหยวนเมื่อ3 ปีก่อนข้าเห็นมากับตาใช่องค์ไทจือแน่นอน ยิ่งมาก็ยิ่งมีคนจำได้มากขึ้นเรื่อยๆว่านี่คือเทพบูที่พวกเขากราบไหว้บูชาเสเหลียนกล่าวอย่างแช่มช้าว่าข้าเองข้ากลับมาแล้วผู้คนจะพากันบ้าคลั่งไปตามๆการเทพเสด็จลงมาโลกมนุษย์นี่คือเทพสวรรค์ตัวเป็นๆเสด็จลงมาโลกมนุษย์ ชาวสวรรค์ลงมาสู่โลกของคนเดินดินแล้วจะต้องเป็นเพราะทนไม่ไหวเห็นพวกเราต้องมาโดนพวกโจรถ่อยข่มเหงรังแกเช่นนี้เป็นแน่องค์ชายถึงได้เสด็จลงมา มีคนซักถามเขาอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังทันทีองค์ไท่จือท่านจะช่วยนำทัพให้พวกเรารบชนะคนหยงอันใช่หรือไม่ต้องใช่แน่จะต้องเป็นเช่นนี้แน่เงียบไปครู่หนึ่งสลิงก็ตอบด้วยเสียงนิ่งสงบนิ่งที่ข้ากลับมาก็เพื่อปกครองแคว้นเซียนเลอร์ปกป้องราษฎรของข้าเฟิงซินกับมู่ฉิงที่ยืนอยู่นั่งข้างได้ยินประโยคนี้กับหูต่างก็ไม่กล้าฟันธงว่าประโยคนี้ตกลงแล้วหมายความว่าอย่างไรกันแน่ ว่าชาวเมืองหลวงที่กำลังเหิมเกริมเลือดลมพุ่งพล่านกลับตีความประโยคนี้อย่างเข้าข้างตัวเองว่าหมายถึงพวกตน แต่เสลียนมีความคิดเป็นของตัวเองเขาขบกรามแน่นหัวใจ ยิ่งมายิ่งเต้นรัวแรงขอให้เชื่อมั่นในตัวข้าเขากำหมัดแน่นศรัทธาของพวกท่านจะยิ่งมอบพลังแข็งแกร่งให้แก่ข้าด้วยพลังนี้ข้าสัญญาด้วยชีวิตว่าจะปกป้องเซียนเลิกคุ้มครองปวงประชาทั้งมวลขอให้พวกท่านเชื่อมั่นในตัวข้า ผู้คนที่เฝ้ารอก็คือจังหวะนี้ที่พวกเขาต้องการก็คือคำมั่นว่าจะปกป้องคุ้มครองเช่นนี้นี่แหละเสียงหัวร้องจึงกึกก้องขึ้นมาในบัดดลผู้คนพากันน้อมกราบองค์ไทจือที่อยู่ใจกลางวงล้อมด้วยความคารวะอย่างสูงแถวแล้วแถวเล่าสัญญาด้วยชีวิตจะขอติดตามท่านติดตามองค์ชายปกป้องคุ้มครองเซียนเลอ ราษฎรในเมืองหลวงพอได้ยินคนพูดว่าเทพเสด็จลงมาก็พากันวิ่งออกมาจากทุกหัวมุมถนนและทุกตรอกซอกซอย เพียงเพื่อมาโยนปาฏิหาริย์ที่พันปีก็ใช่ว่าจะได้พบเจอถึงขนาดว่าเหล่าทหารในเมืองหลวงที่รุดมาเพื่อระงับความวุ่นวายเมื่อได้ยินข่าวเข้ามาร่วมกราบไหว้กับเขาด้วยเช่นกัน ทั้งสามถูกกักอยู่กลางถนนจนไม่อาจขยับไปไหนได้แม้แต่ก้าวเดียวเฟิงซินกับมู่ฉิงจึงจำต้องพยายามรักษาความสงบเรียบร้อยอย่างเต็มที่พลางตะโกนว่าอย่าเบียดอย่าเบียดทั้งหมดอย่าเบียดกัน แต่แทบจะไม่เป็นผลใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าใครก็อยากแทรกตัวเข้ามาใกล้องค์ไทเจอให้มากที่สุดและแต่ชายเสื้อของเทพ ที่ลงมาจากสวรรค์ท่านนี้ก็เสมือนว่าทั้งตัวจะได้รับความเป็นสิริมงคลไปด้วยในที่สุดเมื่อความทราบถึงพระเนตรพระกรรณเจ้าแคว้นยังส่งแม่ทัพ2-3 นายพร้อมด้วยกองทหารติดอาวุธเต็มกำลังมารับมือถึงค่อยต้อนฝูงชนที่บ้าคลั่งออกไปได้หลังจากผู้คนแยกย้ายกันไปแล้วที่เหลืออยู่บนพื้นก็คือรอยเท้าที่สับสนอลหม่านและฝุ่นฟุ้งตลบเสี่เหลียนเห็นของอย่างหนึ่งเข้าจึงเดินเข้าไปใกล้และก้มกายเก็บขึ้นมามันคือบุปผาดอกหนึ่งทุกคนเหยียบย่ำจนแหลกแทบจะเป็นสีเดียวกับพื้นดินคงมีเพียงกลีบดอกเหลืออยู่2-3กลีบที่ทำให้พอมองออกว่าสีเดิมของมันคือสีขาวบริสุทธิ์กลิ่นหอมอ่อนๆนั้นไม่ได้คงอยู่นานไม่ช้าก็กระจางหายสิ้น หลังจากเข้าใจเรื่องราวมากขึ้นซี่เหลียงกลับไปที่วังคราวนี้ท่าทีที่มีต่อเจ้าแคว้นจึงอ่อนลงไม่น้อยสีหน้าเจ้าแคว้นยามที่มองเขาจึงค่อยผ่อนคลายลงขึ้นมากเช่นกันสองคนพ่อลูกต่างถอยกันคนละก้าว นับว่าสงบปรองดองกันได้ชั่วคราวส่วนท่านราชครูเหมือนจะคาดการได้แต่แรกเลยว่าเสียนจะต้องลงมาจึงไม่ได้กล่าวอะไร เมื่อก่อนซี่เหลียนรู้สึกว่าคนในชาติเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเมื่อเกิดเรื่องราวอันใดขึ้นผู้คนทั้งหมดล้วนเชื่อฟังเจ้าแคว้นนี่เป็นเรื่องสมเหตุสมผลเป็นอย่างยิ่งทว่าเมื่อลงมามีส่วนร่วมจริงๆจึงค่อยรับรู้ด้วยตนเองว่าเจ้าแคว้นตำแหน่งที่มากด้วยปัญหาเพียงใดขนาดขุนนางในราชสำนักยังแตกออกกันเป็นหลายก๊กหลายเหล่าแต่ละกลุ่มก็มีแผนจัดการของตัวเองจะตัดสินใจดำเนินการอะไรสักอย่างยังถกกันได้ถึง7 วัน 8 คืนแต่ละกลุ่มแต่ละคนต่างกล่าวอ้างว่าตัวเองทำเพื่อชาติเพื่อราษฎรแต่ความจริงแล้ว ในใจอาจจะไม่ได้คิดเช่นนั้นเลย มันก็เป็นเหมือนกันทุกชาติอะเนาะ นักการเมืองสำหรับเรื่องชาวหยงอันปักหลักอยู่นอกเมืองอีกทั้งวางแผนตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์อย่างเป็นทางการแล้วนั้นเหล่าขุนนางก็ยังชักช้าคิดหาทางออกที่เป็นเอกฉันท์ไม่ได้บ้างเสนอว่าให้ส่งกองทัพไปบดขยี้ตรงๆให้ราบเป็นหน้ากลองหากไม่มีข้ออ้างที่มีน้ำหนักมากพอก็เพียงยัดข้อหาอะไรสัก 2-3 อย่างเพิ่มไปก็ได้แต่ก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วย การลุกฮือของชาวหยงอันนั้นเริ่มต้นจากภัยธรรมชาติก่อนจะลุกลามจนกลายเป็นความวุ่นวายที่เกิดจากคน การตายของครอบครัวสามพ่อแม่ลูกที่หน้าประตูเมืองเป็นบทเริ่มต้นอันเลวร้ายอย่างยิ่งหากแม่ทัพที่สะบั้นเชือกคนนั้นไม่ได้ถูกหลานอิงเอามือบีบคอหักจนตายไปเสียก่อน เขาคงต้องเจอโทษหนักอย่างแน่นอนถ้าพูดแบบระคายหูหน่อยก็คือ ต่อให้การเมืองภายในซับซ้อนเพียงใดมีที่มาที่ไปสักแค่ไหนเรื่องนี้ดูจากภายนอกก็คือ เป็นเพราะถูกเหล่าขุนนางกดขี่ประชาจึงลุกฮือขึ้นมาต่อต้านนั่นเอง เรื่องมาถึงขั้นนี้ขนาดที่ว่าเกิดความวุ่นวายไปทุกแห่งทุกหน การยัดเยียดข้อหาให้ชาวหยงอันกรังแต่จะไปกระตุ้นความโกรธแค้นเสียมากกว่า ไม่ว่าจะอ้างเหตุผลอะไรก็ไม่อาจตบตาผู้คนได้อีกหากส่งกองทัพไปปราบให้สิ้นซาก ก็จะเป็นการแสดงเห็นว่าผู้นำไร้ความเมตตาทั้งไม่อาจกล่าวว่าเป็นการใช้อำนาจอันชอบธรรมได้ การจะห้ามปากคนนั้นยากยิ่งกว่าการห้ามน้ำไม่ให้ไหลเสียอีก หากถูกผู้คนเอาไปร่ำลือถึงความโหดเหี้ยมไม่เพียงไม่อาจทำให้ประชาชนยอมรับ เกรงว่ายังเป็นการเปิดโอกาสให้แคว้นเพื่อนบ้านเข้ามารุกรานโดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อผดุงธรรมแทนสวรรค์อีกด้วย หากเปลี่ยนมาคิดอีกแง่มุมหนึ่งชาวหยงอันกลุ่มนี้มีอะไรน่ากลัวเล่า พวกเขาซุกตัวอยู่ตามป่าตามเขาไร้เสบียงไร้อาวุธจะก่อเรื่องไปได้สักกี่น้ำกัน ดังนั้นข้อเสนอต่อมาจึงเป็นฝ่ายมีชัยไปได้ที่สุดนั่นคือหากคนหยงอันกล้าบุกเข้าโจมตีมาหนึ่งครั้งก็ฆ่าหนึ่งครั้งหากไม่ได้มาก่อเรื่องอันใดก็ปล่อยพวกเขาไปตามยถากรรมจะได้ไม่ต้องเปลืองไพร่พลสู้รบมากๆ เข้าเดียวพวกเขาก็หมดแรงกันไปเอง ในฐานะเทพบูเมื่อเซี่ยเหลียนลงมายังโลกมนุษย์แล้วย่อมต้องมีบทบาทในฐานะผู้นำกองทัพดังนั้นจึงขาดไม่ได้ที่จะมีการประโคมข่าวกัน ขนานใหญ่ในกองทัพว่าองค์ไทจืออยู่ข้างใดข้างนั้นย่อมเป็นฝ่ายธรรมะกองทัพที่มีองค์ไทจืออยู่ด้วยย่อมเป็นกองกำลังแห่งเทพในเวลาไม่นานชายหนุ่มจากทั่วแว่นแคว้นก็ตบเท้ากันเข้ามาเข้าร่วมกองทัพเป็นจำนวนมากเพียงเวลาแค่ไม่กี่เดือนจำนวนทหารในกองทัพเซียนเลิกก็พุ่งทะยานขึ้นมาหลายเท่าตัวเอิกเกริกป่านนี้ข่าวคราวดูเหมือนจะแพร่สะพัดไปทางฝั่งหยงอันแล้วเช่นกันเดิมทีการเคลื่อนไหวของพวกเขายังนับว่าถี่อยู่บ้าง คอยโผล่มาก่อกวนเป็นระยะระยะแต่แล้วก็พลันเงียบหายราวกับนึกกลัวขึ้นมาเลยแอบเตรียมซ่องสุมกำลังกันอยู่ทำเอาฝั่งทหารเซียนเล่อตึงเครียดไปตามๆกัน พวกทหารพยายามบรรยายเสลียนฟังกันยกใหญ่ว่าหลังอิงได้คอยนำทัพอยู่หน้าสุดในการบุกแต่ละครั้งเป็นนั้นน่ากลัวเพียงใดแต่พอได้ยินชื่อนี้และนึกถึงศพบุตรชายตัวน้อยของเขาในวันนั้นขึ้นมาเสลียนก็จะมักจะเกิดความรู้สึกที่ซับซ้อนอย่างบอกไม่ถูก 2 เดือนต่อมาชาวหยงอันได้เงียบไปพักหนึ่งสุดก็เปิดฉากโจมตีอีกครั้ง คราวนี้เสี่ยเหลียนเพียงนำกระบี่น้ำหนักเบาเล่มหนึ่งนางทัพออกรบกระทั่งเกราะก็ไม่สวมใส่ไม่ถึงครึ่งชั่วยามศึกก็ยุติลงท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปทั่วนักรบหยงอันที่เหลืออยู่ก็พากันโยนเกราะทิ้งอาวุธวิ่งหนีกันเตลิดเปิดเปิงเราทหารเซียนเล่อยังไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเห็นรอบด้านแต่ร่างคนล้มให้เกลื่อนกราดไม่มีฝ่ายศัตรูคนใดลุกขึ้นมายืนได้อีกแม้แต่คนเดียวส่วนองค์ไท่จือของพวกเขาค่อยๆสอดกระบี่คืนลงฝักกระทั่งชายเสื้อยังไม่มีคราบสกปรกติดอยู่แม้แต่น้อย ผ่านไปครู่ใหญ่พวกเขาจึงค่อยแน่ใจว่าตนเป็นฝ่ายชนะอย่างขาดลอยต่างพากันกระโดดโลดเต้นชูกระบี่ขึ้นฟ้ากู่ร้องอย่างสะใจฮูเล่ฮูเล่ ในคืนวันนั้นบรรดาทหารเซนเลอร์เลี้ยงฉลองกันในป้อมปราการพวกทหารไม่ได้เงยหน้าอ้าปากกันแบบนี้มานานแล้วต่างร้องตะโกนด้วยความปลาบปลื้มยินดีชูจอกสรรเสริญองค์ไทจือเป็นกันใหญ่เสลียนกลับปฏิเสธสุราทั้งหมดไปยืนรับลมราตรีเย็นฉ่ำมุมหนึ่งของป้อมปราการอยู่เพียงผู้เดียวเป็นการเรียกสติเห็นอยู่ว่าเขาไม่ได้ดื่มสุราแม้แต่จอกเดียวกลับรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัวหน้าไปทั้งหน้าและหัวใจแก้มแดงปลั่งปลายนิ้วยังคงสั่นอยู่เล็กน้อยนี่เป็นการฆ่าคนครั้งแรกในชีวิตของซี่เหลียนครั้งแรกที่ฆ่าไปนับพันคนมดปลวก สองคำนี้ผุดขึ้นมาในสมองซ้ำๆไม่หยุดด้วยกำลังฤทธิ์ของเขามนุษย์เดินดินทั้งหลายก็หมดหนทางจะตอบโต้แม้แต่กระบวนท่าเดียวแม้จับเพียงเบาๆก็มีใครต้านทานและรับไหวที่แท้การจะเอาชีวิตใครสักคนนั้นมันช่างง่ายดายป่านนี้ก็เหมือนที่นางกำนัลผู้นั้นเหยียบขยี้มดนั่นเองในจังหวะที่เขาโบกกระบี่ไปมาอยู่นั้น กล่าวได้ว่าเกือบจะสูญสิ้นจิตเคารพยำเกรงที่อยู่ในกมลสันดานไปเลยทีเดียวซี่เหลียนยืนพิงเชิงเทินสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆสะบัดกระบี่ไม่ใช่สะบัดศีรษะขับไล่เสียงจอกแจกจอแจเหล่านั้นทิ้งมือมองยังแสงไฟเป็นจุดๆบนเชิงเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป ไม่นานนักเสียงฝีเท้าสองเสียงก็ดังใกล้เข้ามาไม่ต้องเหลียวหน้าไปมองเขาก็รู้ว่าผู้มาเป็นใครซี่เหลียนถามพวกเขาว่าพวกเจ้าไม่ไปดื่มฉลองสักตั้งหรือ มู่ฉิงเค้นเสียงมีอะไรให้น่าดื่มกันสถานการณ์ไม่น่าวางใจเลยสักนิดได้ฟังฉะนั้นเสลียงหันกายมาพวกเจ้าก็มองออกแล้วหรือ สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีจริงๆถึงแม้ยกนี้ฝั่งเขาจะรบชนะแต่ความจริงแล้วกองทัพจู่โจมคราวนี้เรียกว่าแข็งแกร่งกว่าครั้งไหนๆที่คนหยงอันเคยบุกโจมตีเข้ามาเลยก็ว่าได้ไม่เพียงจำนวนคนมากขึ้น การจัดกระบวนทัพอาวุธและการบัญชาการรบของพวกเขาล้วนแต่รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วชนิดก้าวกระโดดถึงขนาดว่ามีคนไม่น้อยสวมชุดเกราะมาด้วยถึงแม้จะบุโรทั่งและกระพ้องกระแพร่งแต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นกองทัพตามมาตรฐานแล้วแทบจะจินตนาการไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าความจริงแล้วนี่คือชาวชนบทยากไร้กลุ่มหนึ่ง มู่ฉิงยกแขนขึ้นกอดอดนิ่งหน้ากล่าวว่าสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากถึงขีดสุดย่อมทำคนเราเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วก็จริงแต่จะยากลำบากสักเพียงใดก็ไม่น่าจะอยู่จู่ๆก็ได้ยุทธปัจจัยมาแบบไม่มีมูลเช่นนี้มันดูผิดปกติฝ่ายเฝิงซินกล่าวอย่างรวบรัดตรงไปตรงมามากกว่าว่าพวกเขาต้องได้รับการสนับสนุนจากคนนอกแน่เสี่เหลียนพยักหน้ามู่ชิงกล่าวว่ากระหม่อมไม่เชื่อหรอกว่านายทหารเหล่านี้จะไม่มีใครมองออกแต่พวกเขาก็ยังฉลองกันอยู่ได้เป็นเพราะทางฝั่งนี้มีท่านอยู่ด้วยนั่นแหละพวกเขาเลยรู้สึกว่าอย่างไรก็ชนะแน่นอน จุดนี้เสี่เหลียนกลับไม่ได้รู้สึกอะไรพอข้ามานำทัพครั้งแรกก็ชนะเลยพวกเขาก็ดีใจกันก็ดีแล้วถือเสียว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจก็แล้วกันเฟิงซินลังเลอยู่ชั่วขณะแต่แล้วก็ยังคงกล่าวออกมาว่าองค์ชายสีหน้าท่านไม่ค่อยจะดีเอาเสียเลยท่านยังเป็นมิตรฝนให้ทางฝั่งหยงอันอยู่หรือเสี่เหลียนกล่าวว่า มู่ชิงทำหน้าไม่เห็นดีเห็นงามด้วยตามเคยขออภัยด้วยกระหม่อมต้องพูดตรงๆเนรมิตฝนตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนั่นต่างหากถึงเป็นบ่อที่ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มองค์ชายต่อให้สามารถแก้ไขแพลงหยงอันได้หมดสิ้นเกรงว่ากลุ่มคนอยู่นอกกำแพงก็ไม่น่าจะยอมถอยหรอก เสี่เหลียนกล่าวว่าข้ารู้ที่ข้าไปเนรมิตฝนมิใช่เพื่อคนกลุ่มนี้ยอมถอยแต่เพียงเพื่อไม่ให้คนหยงอันที่ยังเหลืออยู่ทางโน้นต้องขาดน้ำตายก็เท่านั้นเอง นั่นก็คือวัตถุประสงค์ดั้งเดิมของข้าและจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆก็ตามเฟิงซินยังไม่ค่อยจะวางใจถ้าแล้วท่านจะไหวหรือเสี่เหลียนตบไหล่เขาวางใจเถิดนะข้ามีอาราม 8,000 แห่งนะอีกทั้งสาวกก็มากพอไม่มีปัญหาแน่เพียงแต่ ขอใช้มืออีกข้างโอบไหล่มู่ฉิงพลางถอนใจวันนี้ยังดีที่มีเจ้าสองคนช่วยขอบใจพวกเจ้ามากนะที่คอยอยู่เคียงข้างข้า ในสามรบวันนี้คนสนิททั้งสองต้องลำบากกว่าเขามากนะเข็นฆ่าจนเลือดกระเซ็นอาบไปทางร่างคำพูดนี้ต่อไปอย่าได้กล่าวอีกเฟิงซินพูดฝ่ายมู่ฉิงทำเสียงอู้อี้อยู่ในลำคอ เสี่เหลียนบีบไหล่พวกเขาแรงขึ้นอีกเล็กน้อยประหนึ่งจะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสามคนพลางกล่าวจากใจจริงไม่ใช่แค่วันนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ขอบใจพวกเจ้าสองคนมากข้าหวังว่าภาพที่พวกเราสามคนร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจะเป็นที่กล่าวขานไปตลอดกาลและนาน ทั้งสองนิ่งอึ้งไปทั้งสองนิ่งอึ้งไปประเดี๋ยวเดียวเฟิงซินของเราะลั่น <laughs> ส่วนมู่ฉิงกล่าวอย่างประหลาดใจเหลือหลายกระหม่อมค้นพบว่าท่านมักจะพูดอะไรที่มันแสนจะออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำอยู่เรื่อยมันช่างบ้างมันอย่างนั้นก็สายนะช่างเถอะ มุมปากเสี่เหลียนยกขึ้นเล็กน้อยยิ้มออกในที่สุดทว่ายิ้มได้ไม่นานทันใดนั้นสีหน้ากลับแข็งกระด้างขึ้นมาฉับพลันผู้ใดอ่ะเกรงเสี่เหลียงชักกระบี่ออกจากฝักกระวัดเบาๆก็เกี่ยวเอาเงาร่างสีดำสายหนึ่งออกมาจากมุมหนึ่งของเชิงเถินคนผู้นั้นหมอบซุ่มตรงมุมนี้อยู่นานแล้ว เก็บงำลมหายใจไว้ตลอดจึงไม่สามารถจับการไม่อยู่ของเขาได้เดิมทีซี่เหลียนเพียงแค่ใช้ปลายกระบี่เกี่ยวตัวเขาขึ้นมาชูแขวนไว้เพื่อเป็นการขู่ขวัญนึกไม่ถึงว่าวันนี้เขาฆ่าคนในสนามรบไปอย่างไม่บรรยะบรรยังนับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เขาก็ยังสั่นไม่หยุดจึงกะน้ำหนักมือไม่ถูกออกแรงมากไปหน่อยเกี่ยวคนตัวนั้นกระเด็นหวือข้ามกำแพงไปทันที ใต้แสงจันทร์ที่สลัวรางคนทั้งสามเห็นชัดถนัดตาว่าคนผู้นี้สวมชุดเครื่องแบบทหารฝ่ายเดียวกันดูจากรูปร่างแล้วอายุน่าจะประมาณ 15-16 ปีเพียงชั่วอึดใจก็ร่วงหายลงไปข้างล่างพอเห็นคนร่วงลงไปเสลียนนึกในใจว่าแย่แล้วกระโดดปราดออกไปเดี๋ยวนั้นเขาใช้ปลายเท้าเกี่ยวขอบเชิงเทินไว้ก่อนจะทิ้งตัวห้อยหัวลงไปจากนั้นก็ยื่นมือไปคว้าแขวนอีกฝ่ายเอาไว้ได้ในทันท่วงทีทหารหนุ่มน้อยคนนั้นห้อยตัวต่องแต่งอยู่กลางอากาศ 2-3 ทีพลางเงยหน้าขึ้นมามองอาศัยแสงจันทร์ที่ส่องมารางๆพอซี่เหลียนเห็นใบหน้าเขาก็เบิกตากว้างไม่รู้ตัว จบตอนครับขอบคุณครับ